ค่าย ค่าย
ค่าย ค่าย
ค่ายครอบครัวสัมพันธ์
สวัสดีครับพี่น้อง อีกไม่กี่วันก็จะถึงค่ายแล้วนะครับ พี่น้องเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังครับสำหรับการไปค่ายฤทธานุภาพ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า การเตรียมตัวไปค่ายต้องทำยังไงบ้าง
ไบเบิล สมุดจด ปากกา เสื้อกันหนาว
ธงคู่ ลูกอม
ประกาศ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่า การที่จะไปค่ายนั้นต้องเตรียมตัวและเตรียมใจอย่างไรบ้าง วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในวันที่ 26-28 เมษายนนี้ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วพบกันนะครับ